เป๋นบ่อเกลือโบราณ มันเป๋นป๊าดเนาะ แดดเปรี้ยงๆ นั่นนะเจ้าทุกคน นี่ก็เหมือนบ่อแรกตะกี้เลยเนาะ โอ้ ลองไปผ่อเนาะ
ถ่ายไหม ถ่ายหน่อย บ่อเกลือ อ่ะ ถ่าย เอามาไว้เร็วๆ
บ่อเกลือโบราณ 800 ปี๋ เฮาพอๆ เนาะเพื่อน ลึกขนาดอะเนาะ
โอ้
ลึกขนาดนั้นเปิ้นบ่หันเลยเนาะ บ่เหมือนบ่อแรก บ่อแรกหันอยู่นะเนาะ บ่อนี่บ่หันเลย โอ้ เธออยู่ปู๊นนะเปิ้น ลึกขนาดเนาะ น่ากลัว ไปดูเนาะ โอ้ อันนี้ก็เหมือนกับตะกี้แหละนะเปื้อนเนาะ เปิ้นก็จะมาต้ม เอาเกลือมาต้ม แล้วก็เอาเกลือตี้ตกผลึกแล้วมาใส่กระบุงจะอี้ ตะกร้าจะอี้นะเปื้อน เห็นก่อ เนาะ เหมือนกั๋นเนาะ บ่อเกลือโบราณ นี่ก็เป๋นของขายเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากเกลือนะเจ้าเนาะ เกลือ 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 สบู่เกลือ เกลือขับผิวอย่างต่างๆ มากมาย หลายอย่างเนาะเปื้อนเนาะ ก็ บ่อเกลือ ณ เมืองน่านที่เดียว หนึ่งเดียวในโลก